One, two, three, come on!
Come on, come on.
ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมในช่อง Boom za ชาแนล กันอีกเช่นเคยนะครับผม ในส่วนของวันนี้นะครับผมก็มีวิธีการหาเงินฟรีที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆลองเอาไปเล่นเอาไปใช้งานกันอีกแล้วนะครับผม ในส่วนของวันนี้นะครับจะเกี่ยวกับเว็บไซต์นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปดูเว็บไซต์กันนะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับSubscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาผมมีการอัปเดตคลิปใหม่ๆลงคลิปใหม่ๆหรือมีกิจกรรมการแจก ทรูมันนี่วอเล็ท แจกเงินอะไรประมาณนี้เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับผมส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจนะครับที่อยากจะหารายได้เสริมนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ มาจากการเล่นเกมบ้างทำแบบสอบถามบ้างหรือเกี่ยวกับเว็บคลิกเว็บอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถ เข้ามาดูในช่อง Boom za ชาแนล ได้เลยนะครับสามารถ เข้าไปดูวิธีการใช้งานถูกใจแอปไหนคลิปไหนก็สามารถไปทำตามวิธีที่ผมบอกได้เลยนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่าจะเป็นเว็บไซต์อะไรนะครับผมโอเคไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่กันในหน้าของเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเว็บไซต์นี้นะครับก็มีชื่อว่า
Paid to read email.
Paid to Read Email อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับถ้าผมพูดผิดยังไง <laughs> ผมก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับก็ตรงตามชื่อเลยนะครับจะเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการอ่านอีเมลนั่นเองนะครับ ผม
Paid to read email.
จ้ารู้แล้วยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สมัครนะครับลิงก์ของเว็บไซต์เอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับที่เราจะเข้าไปดูวิธีการสมัครนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับผมมีเรื่องอยากจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่า ให้เพื่อนๆนะครับทำการดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมแนะนำให้ดูให้จบนะครับเพราะว่าในคลิปนี้นะครับผมจะมีการแจกรางวัลนั่นเองนะครับผมจะแจกรางวัลอะไรนะครับผมจะพูดในช่วงเวลาไหนนะครับก็ให้เพื่อนๆรอชมรอฟังกันให้ดีนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครก่อนเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆนะครับมากดที่3ขีดด้านบนตรงนี้เลยนะครับจิ้มไปโบ๊ะ ไปกดที่คำว่าลงชื่อตรงนี้นะครับจิ้มไปเลยนะครับโบ๊ะ ลงชื่อก็จะเป็นเหมือนกับในส่วนของการลงชื่อเข้าใช้อะไรประมาณนี้นะครับสมัคร เขาก็จะให้เราเลือกนะครับเพศหญิงเพศชายนะครับแล้วก็ใส่ชื่อจริงเมนูหลักรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับเสร็จเรียบร้อยก็กดลงชื่อนะครับ พอเรากดลงชื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะส่งอีเมลนะครับ มาหาเรานะครับแล้วก็ให้เรากดยืนยันตัวตนอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถทำตามคำแนะนำของเขาได้เลยนะครับผม โอเคพอเราทำการสมัครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็มาเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับเราก็จะกดไปที่คำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ พอเรากดเข้ามาในหน้าเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็ใช้อีเมลที่เราสมัครนะครับ และก็รหัสผ่านที่เราได้พิมพ์ไปนั่นเองนะครับผมเราก็กรอกลงไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าสู่ระบบแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาอยู่กันในตัวของเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอเพื่อนๆทำการเข้าสู่ระบบมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับทันทีฟรีๆไปเลยนะครับ$3นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นการสตาร์ทเริ่มใช้งานนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการหาเงินกับเว็บไซต์นี้นะครับ ก็หลักๆนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 วิธีนะครับก็คือ 1คือการเข้าไปอ่านอีเมลเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ส่วน2นะครับก็คือจะเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามหรือแบบสำรวจนั่นเองนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับสามารถเข้ามาอ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาจะเขียนว่าฟรีวิธีในการรับรางวัลสำหรับกิจกรรมออนไลน์ของคุณตรงนี้นะครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการเข้ามาสร้างรายได้เพิ่มตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆถนัดแบบไหนก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับ แต่ส่วนในตัวผมนะในส่วนตัวผมนะครับ จะเกี่ยวกับการอ่านอีเมลนะครับ เพราะว่ามันง่ายแล้วก็เร็วกว่านั่นเองนะครับพอเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมาเจอหน้าต่างนี้นะครับ สถิติด่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นยอดเงินของเรานะครับ กล่องขาเข้าตรงนี้นะครับ กล่องขาเข้าตรงนี้นะครับ ผมเหลืออยู่3ข้อความนะครับ กล่องขาเข้าตรงนี้นะครับ ก็คือ กล่องข้อความอีเมลที่ทางเว็บไซต์นะครับเขาส่งมาให้เราอ่านนั่นเองนะครับ วิธีการอ่านนะครับก็คือให้เพื่อนๆนะครับ จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ ที่กล่องขาเข้าตรงนี้นะครับพอเราจิ้มมาเสร็จนะครับ เราก็จะมาเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับก็จะเป็นประมาณว่าเป็นประวัติที่เขาส่งอีเมลมาให้ผมอ่านนั่นเองนะครับมันก็จะขึ้นที่อ่านแล้วแล้วก็ที่ยังไม่ได้อ่านตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีอยู่3ข้อความเห็นไหมครับตรงนี้นะครับที่ผมยังไม่ได้เข้าไปอ่านนั่นเองนะครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับ ผมก็เข้าไปอ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการอ่านนะครับก็ง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ จิ้มเข้าไปที่ข้อความได้เลยนะครับจิ้มเข้าไปเลย ปั๊บนะครับ พอเราจิ้มมาในหน้านี้เสร็จนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเขาก็จะเขียนนะครับว่ายืนยันการอ่านอีเมลที่ชำระเงินนี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ ผมบอกเพื่อนๆนะครับ วิธีการอ่านนะครับจะมีอยู่ 2 วิธีนะครับ คือ 1 เข้ามาอ่านผ่านเว็บไซต์โดยตรงก็คือที่ผมทำให้เพื่อนๆดูอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับก็คือเข้าไปอ่านในอีเมลของเรานะครับ เข้าไปอ่านในอีเมลของเรามันก็จะสะดวกนะครับ ก็คือว่าเขาจะส่งเข้ามาในเมลเรา เราเข้าไปดูในเมลเรานะครับ แล้วก็ไปกด confirm การอ่านอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะง่ายกว่าที่เราจะเข้ามาอ่านในเว็บไซต์นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการอ่านในเว็บไซต์กันก่อนเลยนะครับให้เพื่อนๆนะครับ จิ้มไปเลยนะครับ ยืนยันการอ่านอีเมลที่ชำระเงินตรงนี้นะครับจิ้มเข้าไปนะครับ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ตึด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  โอเคมันก็จะขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับไม่ว่ามันจะขึ้นเป็นอะไรยังไงก็ ไม่ต้องไปสนใจนะครับตรงนี้แล้วก็กดย้อนกลับไปเลยนะครับ พอกดย้อนกลับเสร็จปั๊บนะครับเห็นไหมครับ มันทางเขาก็จะขึ้นมาว่าขอขอบคุณที่อ่านข้อความอีเมลนี้ชำระเงินอะไรประมาณนี้นะครับก็แค่เรากดเข้าไปนะครับแล้วกดย้อนกลับมานะครับก็เหมือนกับว่าให้เราเหมือนกับเรากดเข้าไปดูนิดนึงนะครับแล้วก็เราก็ออกมานะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเราก็ได้ทำการอ่านอีเมลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้ จำนวนเงินของผมก็ได้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น 3.38 ดอลลาร์นะครับส่วนกล่องข้อความตรงนี้ก็ลดลงไปแล้วนะครับก็เหลืออยู่ เหลืออยู่อีก2ข้อความนะครับ ที่ผมยังไม่ได้อ่านนั่นเองนะครับเห็นไหมครับง่ายๆนะครับวิธีนี้นะครับก็แค่เข้ามาอ่านอีเมลนะครับส่วน อีกวิธีหนึ่งนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือการเข้าไปอ่านในอีเมลของเรานะครับเดี๋ยวผมจะออกไปทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าวิธีการอ่านจะเป็นยังไงนะครับโอเค ตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาอยู่กันในเมลของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าเขาจะมีข้อความนะครับของทางเว็บไซต์นะครับส่งมาให้เรานะครับ จะเป็น ส่งมาให้เรายืนยันการอ่านอีเมลนั่นเองนะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เข้ามาในเมลแล้วก็ไม่เจอข้อความของทางเว็บไซต์นะครับแนะนำให้เพื่อนเข้ามาดูในข้อความขยะนะครับหรือข้อความของสแปมนะครับเพื่อนๆก็จะเจอนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจิ้มไปสักหนึ่งอันนะครับ พอเราจิ้มเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับจะเป็นการ confirm การอ่านอีเมลนะครับผ่านทางตรงนี้ได้เลยนะครับจิ้มเข้าไปเลย เห็นไหมครับพอเราจิ้มเข้าไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะเด้งมาอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ทำตาม วิธีที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้ได้เลยนะครับก็คือการเข้าไปยืนยันการอ่านอีเมลอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็นวิธีการอ่านเหมือนกันนะครับแค่อาจจะเป็นทางลัดที่แบบเราไม่ต้องเข้ามาในเว็บไซต์นั่นเองนะครับก็คืออ่านผ่านอีเมลที่เขาส่งมาได้เลยนะครับกดย้อนกลับไปนะครับ โอเค วิธีการอ่านอีเมลนะครับก็มีอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรานะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปดูนะครับกลับไปดูวิธีการ ทำงานอย่างอื่นกันต่อนะครับผมโอเค โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันในตัวของเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับเขาจะเขียนว่าสมัครสมาชิกอีเมลอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการที่เราสามารถ เพิ่มอัตราได้นะครับเพิ่มเงินที่ต้องการจะได้รับจากการเข้าไปอ่านอีเมลได้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเขาก็จะให้เราเลือกนะครับ 0.02 บ้าง 0.03 จนถึง 0.010 นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถ เข้ามาเลือกได้นะครับแต่นะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเพื่อนๆนะครับเลือกจำนวนเงินที่สูงเกินไปนะครับโอกาสที่ทางเว็บไซต์เขาจะส่ง อีเมลมาให้เรานี่มันน้อยนะครับมันน้อยมากนะครับแต่ส่วนมากผมจะตั้งไว้ที่ เป็น 0.02 ดอลลาร์นะครับเปอร์เซ็นต์ที่เขาส่งมาวันหนึ่งก็จะตกประมาณ3 2 3 4 ข้อความอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกำหนดได้นะครับว่าจะให้มีอีเมลเข้ามาในวันไหนนะครับในจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาติ๊กเข้ามาเลือกได้เลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับพอเพื่อนๆทำการเลือกเสร็จตั้งค่าเสร็จนะครับก็ให้มากดที่บันทึกการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้เลยนะครับ เหมือนกับว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับแบบติดธุระในช่วงวันไหนวันไหนอะไรแบบนี้ครับไม่อยากให้มีข้อความอะไรเด้งเข้ามาหรืออะไรประมาณนี้ก็สามารถมาตั้งค่าได้เลยนะครับ ด้านล่างนี้ก็คือสถิติด่วนตรงนี้นะครับที่ผมได้เข้าไปทำ เข้าไปอ่านอีเมลในเมลของผมเมื่อกี้นะครับจำนวนเงินก็ได้เด้งขึ้นมาเป็น 3.40 ดอลลาร์นะครับกล่องข้อความก็เหลือ1ข้อความนั่นเองนะครับ ตรงนี้ในส่วนของการอ่านอีเมลก็จบไปนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือแบบที่2ก็คือการทำแบบสอบถามนั่นเองนะครับก็ง่ายๆนะครับตรงนี้ให้เพื่อนเลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับตรงนี้เพื่อนๆก็จะเจอนะครับเขาจะเขียนว่าแบบสำรวจที่ได้รับค่าตอบแทนสูงสุดนะครับตรงนี้ เพื่อนๆก็เข้ามาจิ้มนะครับอยากจะทำแบบสำรวจ แบบสอบถามของอันไหนอะไรยังไงนะครับตรงนี้ก็ 0.75 0.50 0.40 อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเลือกทำได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจในการทำแบบสำรวจแบบสอบถามนะครับแต่ส่วนตัวผมนะครับผมไม่ค่อยมีเวลามาทำนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามา เล่นในเข้ามาตอบแบบสอบถามแบบสำรวจสักเท่าไหร่ส่วนมากผมจะไปกด อีเมลซะมากกว่านะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะกดไปให้ดูสัก1ข้อความแล้วกันนะครับไม่ใช่1ข้อความ1แบบสอบถามแล้วกันนะครับแต่ผมไม่ได้มาทำแบบสอบถามให้ดูนะครับวันนี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะยาวเกินไปนะครับพอเราจิ้มเข้ามานะครับนี่เขาก็จะถามเราอะไรประมาณเนี้ยครับ เพื่อนๆก็ตอบไปนะครับก็ตอบไปตอบตามที่เขาถามอะไรประมาณนี้นะครับพอเราทำจบปั๊บเราก็จะได้รับ จำนวนเงินนะครับตามจำนวนเงินที่เขาได้แปะให้เราดูนะครับว่าเขาจะจ่ายให้เราเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตกดย้อนกลับไปแล้วกันนะครับ วิธีการทำงานนะครับของเว็บไซต์นี้หลักๆก็มีอยู่2วิธีนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนไปข้างบน ในบัญชีของฉันตรงนี้นะครับในส่วนบัญชีของฉันตรงนี้ เราจิ้มเข้าไปเลยนะครับ ในส่วนบัญชีของฉันนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเขาก็จะเขียนอยู่แล้วนะครับ ว่ารายได้ของคุณโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ในส่วนของโปรไฟล์ก็จะเป็นการเข้าไปตั้งค่าประวัติของเรานะครับ ตั้งค่านู่นนี่นั่นประวัติความเป็นส่วนตัวของเรานะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับผมการแลกคะแนนเราสามารถยกเลิกบัญชีได้นะครับ ตรงนี้ก็คือการออกจากระบบนะครับ และก็ส่วนข้อนี้นะครับที่ผมข้ามไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือการขอชำระเงินนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจิ้มเข้าไปที่การขอชำระเงินนะครับ การขอชำระเงินนะครับ ก็คือการถอนเงินนั่นเองนะครับผม ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเขาก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่า ยอดเงินสดปัจจุบันของคุณคือ 3.40 ดอลลาร์นะครับ เราจะต้องมีรายได้อย่างน้อยนะครับ 15 ดอลลาร์นะครับ เพื่อที่จะถอนเงินออกมาได้นั่นเองนะครับ ผมรับมากขึ้นด้วยข้อเสนอเงินสดแบบสำรวจอะไรประมาณนี้ เขาก็จะบอกว่าไปทำแบบสำรวจมันจะได้คะแนนเพิ่มเยอะขึ้นนะอะไรประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับ ก็สะสมครบทำตามกฎกติกาของเขาเราก็สามารถถอนเงินออกมาได้นะครับ ตรงนี้ ถามว่านะครับถามว่าเราถอนเงินเข้าอะไรนะครับ เราถอนเงินเข้า PayPal นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมไปกด เข้าไปใน ประวัติ ในประวัติโปรไฟล์นี้ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ โอเคครับพอเราเข้ามานะครับอยู่ในโปรไฟล์ส่วนตัวของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ในส่วนของประมาณว่าการตั้งค่านะครับเป็นการตั้งค่าโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนข้อมูลของผมนะครับจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ ผมไม่สามารถที่จะดึงลงมาเลื่อนให้เพื่อนๆดูได้นะครับ พอดีมันเป็นข้อมูลส่วนตัวของผมนั่นเองนะครับ ผมก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกรอกข้อมูลไปตามที่เขาถามด้านบนได้เลยนะครับ ที่ผมเข้ามาหน้านี้ให้เพื่อนๆดูก็คือนี่ครับ ข้อมูลการชำระเงินนั่นเองนะครับเขาจะให้เราใส่อีเมล PayPal ของเราตรงนี้นั่นเองนะครับเขาจะ เว็บไซต์นี้จะเป็นการถอนเงินเข้า PayPal นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ เข้ามาใส่อีเมล PayPal เอาไว้นะครับ แล้วก็จัดการกดอัปเดตโปรไฟล์ได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใส่ข้อมูลของการถอนเงินนั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวเรากลับไปหน้าหลักกันต่อเลยนะครับ โอเคครับ การทำงานของเว็บไซต์
Paid to read email.
ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ขึ้นมานะครับ หรือว่าผมได้ทำการ ถอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปวิดีโอบอกเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะลองเอาไปเล่นเอาไปใช้งานดูก็สามารถ ไปกดสมัครผ่านลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับส่วนท่านไหนที่ สงสัยนะครับมีข้อสงสัยอยากจะถามอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถไปคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบคำถามให้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือการ จัดกิจกรรมนะครับกับช่อง Boom za ชาแนล นะครับถือว่าเป็นการ เล่นเกมร่วมสนุกกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมจะแจกนะครับ ทรูมันนี่วอเล็ท นะครับให้กับ5คอมเมนต์แรกที่สามารถตอบคำถามผมถูกนะครับผม วิธีการร่วมสนุกก็ง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาคอมเมนต์คำตอบเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมก็จะเข้าไปดูนะครับ ถ้าท่านไหนที่สามารถตอบถูกผมก็จะทำการแจกรางวัลให้นะครับแต่ผมบอกก่อนนะครับผมให้แค่5คอมเมนต์แรกเท่านั้นนะครับผมโอเค คำถามของผมนะครับก็คือจำนวนเงินของผมทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ในเว็บไซต์นี้นะครับ ที่ผมได้ทำการทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูอยู่นี้นะครับจำนวนเงินทั้งหมดล่าสุดนะครับของผมมีอยู่กี่บาท มีอยู่กี่บาทนะครับมีอยู่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆสามารถไป คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ดูมาตั้งแต่ต้น จนจบคลิปนะครับก็คงจะตอบได้นะครับผมคงจะตอบได้คงจะไม่ยากเกินไปนะครับผม โอเคยังไงก็อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์เข้าไปแสดงความคิดเห็นคำตอบเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใครตอบถูกผมก็จะเข้าไปแจกรางวัลให้นั่นเองนะครับเป็นจำนวน5คอมเมนต์5รางวัลนะครับผม โอเคยังไงวันนี้นะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Boom za ชาแนล ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมมีการอัปเดตคลิปใหม่ๆอะไรใหม่ๆเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับผมหรือว่ามีการจัดกิจกรรมการแจกเงินหรือการเล่นเกมอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดกัน นั่นเองนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับอยู่กับ Boom za ชาแนล กันไปนานๆนะครับยังไงผมก็จะหา วิธีการทำเงินฟรีๆนะครับแล้วก็จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้บ่อยๆนะครับ โอเคยังไงวันนี้นะครับ Boom za ชาแนล ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีจ้า
อย่าลืมคอมเมนกันนะรักนะจุ๊บจุ๊บ